โห อันนี้ของใครเนี่ยของหลวงพี่เหรอครับโอ้โหหลวงพี่แล้วหลวงพี่เคยห้อยไหมอ่ะ
เคยเสี่ยง
เอาจริงๆหลวงพี่เคยห้อย เฮ้ยเอาที่ชั่งน้ำหนักมานี่ อยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่อ่ะ โอ้หมายถึงว่าตอนอยู่วัดก็สะพายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตอนไปไปปลุกเสกไปอะไร
ไปปลุกเสกอ๋อหลวงพ่อนี่ก็ได้รับนิมนต์ไปปลุกเสก
ตามอาจารย์ไป
ตามอาจารย์ไปปลุกเสกแล้วสะพายนี้ไปเลยเหรอโอ้โหแล้วนี่คืออะไรครับหนังนี่คือ
อ๋อหนังหนังวัวหนังวัว
หนังวัว
กันเจ็บ
อ๋อหมายถึงว่าเวลาสะพายเนี่ยจะไม่ไม่บาดไหลโอ้โห แล้วหลวงพี่รู้ไหมว่าหนักเท่าไหร่น้ำหนักอ่ะผมชั่งดูเล่นๆนะ แต่พระหลวงพี่แท้หมดเลยนะเนี่ยแต่อาจจะเป็นพระใหม่ๆอ่ะ
ทั้งใหม่ทั้งใหม่แล้วแล้วก็ปลุกเสกหมดปลุกเสกหลายหลายวัดหลายโบสถ์
ใช่ บอกหลวงพี่เอาไปเข้าไปปลุกเสกเองเลย
ปลุกเสกอาจารย์นั่นน่ะ
โอ้โห
แล้วทำให้ที่ขายหลายหลายโบสถ์
แต่อย่างเงี้ยยังในตลาดตอนนี้ยังไม่ค่อยนิยมโอ้โหเนี่ยหลวงพี่นี่ ใช้ได้เลยนะแล้ววันนี้เอามาให้ผมดูเพราะอะไรอ่ะ
จะจะปล่อยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นพระใหม่ที่ผมไม่ได้เล่นเลยโอ้โหแต่ผมลองขออนุญาตชั่งดูนะอยากรู้ว่าหนักเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมตั้งค่าเป็นศูนย์กัน